งามดีออก ครับ เดี๋ยวปลาออกมาทางนี้ ปลาจากฝายครับ อ้วนสอทอแล้วมักเล่นน้ำ ผู้ล้างรถก็ล้างรถ ผู้หาปลาก็หาปลา โอ้ย เอาน้ำใส่จังแน่ไม่รู้ ยามคืนรจนะปลาใหญ่เนาะ ยามคืนปลาใหญ่คือที่ออกวะ โอ้ย ปลาออกจากสระลง คุ้มเบา คุ้มเบาเนาะ โอ้ มันก็สิออกมาเป็นฝูงพุ่นล่ะ พุ้นละ มืดๆ พุ้นละ มันยังสิออก ไป เอา หยับมาพี้ มันจังสิเห็น นั่นเด้ เห็นอยู่ปลาแล้วจ้ะนะ มาพี้อีก เห็นอยู่ปลาน้อยออกอยู่ เดี๋ยวเห็นอยู่หั่นน่ะ หลายร้อยอยู่ ปลาใหญ่มันก็สิ เขาก็ดักอยู่เทิง มันก็สินั่นอยู่ละ
ดักเอาเชื่อหน่อย
โอ้ ปลาตะเพียน ปลาหยังซั่นล่ะ โอ้ โอ้ ชีวิตบ้านนอกมันม่วนอีหลีเนาะเนาะ ไป กลับ
เด็กน้อยมันเล่นได้ มัน
ม่วนเนาะ ม่วนเนาะ แบบนี้
เอ๊ะ น้องนนท์มันมัก
มันมักแล้วนะ ไอ้นัทไอ้นนท์ โอ้ย